สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเปิดคลิปการงานการเงินของชาวราศีมีนกันแล้วนะคะ ช่วง 16-30 มิถุนายนนี้นะ ก่อนอื่นขอฝากขอบคุณทุกกำลังใจเลย ทุกติดตามแล้วก็ทุก Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ มาดูกันนะคะว่าการงานการเงินของชาวราศีมีนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะ ว้าว Eight of Cups Six of Pentacles ดีจังเลย ว้าว ชาวมีนคะทำไมเรื่องการงานของคุณน่ะ คุณจะมีโอกาสดีมากๆเลยต้องบอกก่อนว่าคุณน่าจะมีโอกาสดีนะ ขอให้มันดีไปหมดเลยเดี๋ยวก่อนขออีกไป เราลุ้นมากเลยอะชาวมีนของคุณ ว้าว โอเค ดูเหมือนว่าคุณมีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆเรื่องงานน่ะ คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่เร็วๆนี้เราบอกเลยว่างานที่คุณเริ่มต้นใหม่เนี่ย จะมีผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือหรือจะมีคนมาเปิดช่องทางให้คุณได้เจองานใหม่แล้วงานใหม่อันเนี้ยเราบอกได้เลยนะคะว่าหนึ่งแหละนำพาซึ่งการเงินมาให้คุณนำพาเรื่องความมั่นคงเกี่ยวกับหน้าที่การงานมาให้คุณเราบอกก่อนนะว่าโอกาสของคุณดีมากๆในเรื่องงานนะคะ คุณจะมีอย่างบางคนถ้าเป็นเจ้านายตัวเองต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ว่างานที่คุณได้เริ่มทำลงไปแล้วเนี่ยงานใหม่ของคุณเนี่ย มันจะนำพาซึ่งเรื่องการเงินคู่ค้าคู่เจรจามาให้คุณได้ดีมากๆทำให้ฐานะการงานของคุณน่ะ มั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามั่นคงในระดับหนึ่งมันก็ถ้ามั่นคงมากไปไหมมันก็ยังไม่มากนักเท่าไหร่แต่อยู่บอกได้เลยว่ามั่นคงระดับหนึ่งนะคะ คุณจะได้รับโอกาสการช่วยเหลือเรื่องการเงินหรือเจรจาเรื่องการเงินด้วยนะต้องบอกแบบนี้นะคะโอเค เดี๋ยวมาดูนะคะว่า งานดีแล้วเงินดีบ้างด้วยไหม นะคะ งานดีแล้วเงินดีบ้างด้วยไหมขอมาดูกันนะ มาดูกันนะคะ งานดีอ่ะเรามองว่าดีมากๆเลยอ่ะงานที่คุณเริ่มต้นทำใหม่อ่ะหรือมองเร็วๆนี้ถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มต้นอ่ะโอกาสใหม่ๆโอกาสชีวิตคุณเปลี่ยนเลยอ่ะชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะคะ ที่ผ่านมาการเงินของคุณเดี๋ยวดูซะว่าเป็นยังไงเอ่ย ของชาวมีน บางคนน่ะหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง เนาะหรือแม้กระทั่งว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินอะไรมาแล้วก็ตามเนี่ยเรามองว่าหนึ่งแหละคุณจะได้เงินจากใครไม่รู้หนึ่ง ที่เป็นคนไกล หรือคุณอาจจะดีลการค้าการเจรจากับคนต่างชาติหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าคุณก็อาจจะได้เงินจากส่วนนั้นจากส่วนคู่ของคุณก็เป็นไปได้จากคนคุณอาจจะได้โชคหรือโชคอะไรดีๆสักอย่างแหละจากคู่ครองของคุณอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยแล้วนะคะจากคนที่คุณติดต่อธุรกิจอะไรก็ตามที่ว่า ต่างการต่างประเทศทางไกลอะไรเนี่ยนะมองว่าคุณอาจจะมีทิศทางได้เงินจากทางนี้นะคะถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้านี้คุณใช้เงินแบบมัธยัสถ์แล้วอะบางคนถึงขนาดว่าตัวเองอะการเงินขัดสนสุดๆนะคะคุณรออะไรก็ตามนะสิ่งที่คุณรออยู่เงินตรงนั้นน่ะคุณจะได้รับเงินตรงนั้นนะคะ อาจจะเป็นเงินทางไกลนะต้องบอกแบบนี้หรือการเงินมาจากการติดต่อเจรจาในเรื่องงานใหม่ของคุณที่ว่าคุณอาจจะมีธุรกิจต่อเจรจา จากทางไกลแดนไกลเท่านั้นเองนะคะแล้วมองว่าเร็วๆนี้หรือตอนนี้แหละ คุณโอเคคุณโอเคกับเรื่องเงินของคุณถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณจะย่ำแย่อะไรก็ตามโดนใครปฏิเสธมาโดนใครคุณเคยทะเลาะเคยมีปัญหากับใครก็ตามคนคนนั้นของคุณน่ะหรือคู่ของคุณที่ว่าคู่ค้าของคุณคู่เจรจาของคุณหรือแม้แต่ลูกน้องบริวารหรือแม้แต่เจ้านายอะไรของคุณก็ตามเนี่ยนะที่สร้างปัญหาให้คุณมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าทิศทางการเงินของคุณน่ะมันเริ่มเป็นไปในแนวโน้มที่ดีนะคะต้องบอกว่าแนวโน้มที่ดีแต่บางคนต้องบอกก่อนนะช่วงนี้ ถ้ายังไม่ดีเราก็ต้องขอเตือนเลยว่า มันอยู่ในช่วงคุณน่ะต้องพยายามประคับประคองให้ได้มากที่สุดนะคะประคับประคองการเงินของคุณน่ะให้สามารถว่า ใช้จ่าย รายเดือนได้ลงตัวนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะแต่ถึงกระไรกันนั้นเสียไอ้ที่คุณเหนื่อยสาหัสแสนสาหัสสากันมาเรื่องงานหรือเรื่องเงินของคุณก็ตามเนี่ย โอกาสดีจะมาหาคุณเท่านั้นเองนะคะในเรื่องของเงินของคุณนะ อาจจะได้เงิน support จากใครบางคนที่เป็นคนแดนไกลก็เป็นไปได้ นะคะ งานของคุณจริงๆคุณจะเริ่มต้นใหม่อะไรคุณลุยได้เลยนะโอกาสมาถึงแล้วอะจริงๆค่ะอนาคตของคุณเนี่ย โอกาสมาถึงของคุณจริงๆไอ้สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็ตามเนี่ยในเรื่องเงินหรือเรื่องงานของคุณที่คุณเหนื่อยมากที่คุณได้ลงทุนอะไรไปแล้วหรือทำอะไรไปก็ตามเนี่ยเรามองว่าเร็วๆนี้แหละสิ่งที่คุณหวังตั้งใจไว้อ่ะมันจะสำเร็จแล้วเรื่องเงินคุณก็จะตามมาด้วยนะคะเอาใจช่วยของชาวราศีมีนนะว่าโอเคนะคุณจะเริ่มงานใหม่คุณลุยได้เลยเรามองเห็นโอกาสดีๆมาหาคุณแล้วแล้วโอกาสนี้เป็นโอกาสแบบเหมือนกับว่า เหมือนกับเป็นโชคของคุณนะโชคเรื่องหน้าที่การงานของคุณทีเดียวนะคะต้องบอกแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าโชคลาภของคุณจะมีบ้างไหมชาวมีน โชคลาภจะมีบ้างไหมนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะ คุณจะมีโชคบ้างไหมเอ่ย ส่วนมากคลิปการงานการเงินคนไม่ค่อยจะสนใจมากเท่าคลิปความรักเนาะบางทีเคยคิดนะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปการงานการเงินเดือนละหนดีไหมประมาณนี้เลยอะนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ โชคลาภถ้าคนในเสี่ยงโชคเรามองว่าโอกาสมัน เดี๋ยวดูดิว่ามีไหม เรามองว่าน้อยอะน้อยจริงๆถ้าใครคิดจะเสี่ยงโชคชาวมีนเรามองไม่เห็นโอกาสนั้นจริงๆค่ะถ้าเสี่ยงโชคอ่ะคุณอาจจะเจ็บตัวเท่านั้นเองนะแต่ส่วนถ้าการงานการเงินอย่างที่บอก คุณลุยได้นะคะคุณลุยได้เต็มที่เท่านั้นเองนะแต่ส่วนเรื่องโชคลาภ ถ้ามีจริงๆก็คือมีจากเลขทะเบียนรถของคุณอย่างเดียวนะคะอย่างเดียวจริงๆแล้วจากการเดินทางของคุณที่คุณติดต่อเจรจาอะไรก็ตามเลขทะเบียนรถนั้นนะคุณลองเอามาตีได้นะในส่วนของโชคลาภน่าจะเป็นแบบนี้เพราะดูเหมือนว่าคุณช่วงนี้คุณเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจรจาการค้าขายหรืออะไรก็ตามเกี่ยวเจรจา เกี่ยวกับธุรกิจของคุณหรือเจรจาเกี่ยวกับงานในองค์กรที่คุณทำอยู่มันมีเรื่องเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยว่าเอ้ยถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคคุณก็เสี่ยงโชคจากเลขที่รถ ของคุณนะคะลองดูนะในเรื่องโชคลาภมันน่าจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเสี่ยงก็ น่าจะได้น้อยอะนะคะบอกก่อนมันน่าจะมาจากเรื่องเงินอย่างเดียวมาจากเรื่องหน้าที่การงานของคุณอย่างเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูบทสรุปงานของคุณ ในช่วง16นี้นะคะ อุปสรรคที่ผ่านมาอะไรของคุณก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกแล้วไงว่ามันเป็นช่วงที่คุณมีโชคในเรื่องงานของคุณที่ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตคุณมันเหมือนกับว่า จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในเรื่องงานของคุณแน่นอนอ่ะจะมีโอกาสใครไม่รู้หยิบยื่นโอกาสในเรื่องงานใหม่ให้คุณเรื่องโอกาสดีๆให้งานของคุณอ่ะมันมีความมั่นคงมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วงานเนี่ยของคุณอ่ะ มันสามารถไปต่อแล้วต่อยอดได้ด้วยเรามองแบบนี้เลยนะคะที่บทสรุปเขาให้มาสิ่งที่คุณรอคอยมานานแล้วหรือโอกาสที่คุณอยากเปลี่ยนงานมานานแล้วเนี่ยอุปสรรคมันหมดไปแล้วคุณทำได้คุณริเริ่มได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยมาเนี่ยค่ะ นะเรามองว่า ถ้าคุณใช้ความคิดในอยู่ในโลกปัจจุบันหรือว่าในเหตุและผลของคุณจริงๆแล้วเนี่ยคุณลองดูดีๆซิว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เขาหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณเนี่ยเรามองว่าดีมากๆในเรื่องงานของคุณนะคะส่วนเรื่องเงินก็เช่นกันเรื่องเงินแล้วเนี่ยเรามองว่าถ้าคุณมีการติดต่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามมีเรื่องการเดินทางเข้ามาข้องเกี่ยวนั่นแหละคุณอาจจะสำเร็จเรื่องนั้นนะคะเอาใจช่วยนะคะชาวราศีมีนของการงานการเงินคุณก็น่าจะมีเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไว้มาดูว่าคลิปต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะคะคลิปนี้เอาใจช่วยถ้าคนราศีมีนงานใหม่คุณลุยเต็มที่เลยเรามองเห็นงานใหม่ของคุณโอกาสดีๆคุณจะได้โอกาสดีๆที่ว่ามีคนมา อยู่ดีๆก็มีโอกาสดีๆเข้ามาเหมือนโชคช่วยเลยประมาณนั้นนะคะ สำหรับคนที่ทำงานของตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองด้วยแล้วก็ตามเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยเรามองว่า โอกาสคุณจะได้คู่ค้าคู่เจรจาหรือใครก็ตามมาหยิบยื่น มาให้เงินคุณนะคะมาให้งานของคุณมาให้งานของคุณ มันก้าวหน้าไปไกลถึงมั่นคงได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะเอาใจช่วยจริงๆค่ะไปก่อนนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ